เราย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ก็ยังคงอยู่ในออฟฟิศเรานี่แหละ <laughs> น้องฟิจิตอนนี้คือจะมี3เมนูใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำอย่างแรกเลยคืออะไรก่อนหมายมีเสียบไหม
คือเดี๋ยวตอนแรกเนี่ยครับผมจะทำสองอย่างไปพร้อมกันเลยครับ
ทำสองอย่างพร้อมกันเลยอ๋อ
ใช่ครับก็คืออันแรกเดี๋ยวผมจะทำตัวเนื้อย่างนะครับ
อืม
แล้วก็ทำตัวพริกเกลือควบคู่ไปด้วยครับ
ว้าวโอเคเชิญเลยครับ
ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันนะครับ
เดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันก่อนนะครับ
ที่จะทำเนี่ยคือ
อ๋ออันนี้จะเป็นตัวข้าวเนื้อเต่าพริกเกลือครับ
ข้าวเนื้อเต๋าพริกเกลือฟังดูก็น่ากินแล้วนะ
ครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะลงตัวมันเนื้อก่อนนะครับ
อืม ลงมันนี่คือเนื้อเต๋า
เนื้อเต่าของเรานะครับ
อ่า
ซึ่งอันนี้เราจะผัดตัวเนื้อก่อนนะครับ
ว้าว หอมเลยครับเนื้อเต๋านี่ก็หมักมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้เราหมักมาแล้วครับ
อืมเป็นเนื้อหมักนะครับเนื้อที่ใช้นี่เราใช้เป็นเนื้ออะไรครับ
เป็นเนื้อโคขุนไทยเกรดพรีเมียมครับ
อืม สุดยอด
เสร็จแล้วเราจะใส่ตัวหอมลงไปนะครับ อันนี้เราใส่พริกเกลือนะครับตัวเมนหลักของจานเราเลยครับ
อ่า เนื้อเรียบร้อยนะครับเอาละ
เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับเราจะมาจัดจานตัวพริกเกลือเราจะโรยพริกเกลือเพิ่มอีกนิดนึง
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเอาละครับ
อันนี้ได้แล้วนะครับ
อ่านั่นคือเมนูที่หนึ่งนะฮะ
ข้าวเนื้อเต่าพริกเกลือครับ
ข้าวเนื้อเต๋าพริกเกลือ นี
ครับ
่สุดยอด นะฮะ หน้าตาดีมากโอ้น้ำลายสอเลย
เดี๋ยวต่อเลยนะครับต่อไปจะเป็นตัวเมนูตัวสปาเกตตี้ของเรานะครับ
อ่า
สปาเกตตี้มันนรกนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวมันเนื้อเหมือนเดิมก่อนนะครับ
อ่ามันเนื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าสปาเกตตี้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะผัดเนื้อให้ใกล้สุกนะครับแล้วเสร็จเราก็ค่อยใส่สปาเกตตี้ต่อ
อ๋อคือสปาเกตตี้ลงไปรวน
ใช่ครับลงไปผัดด้วย
หน่อยหนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราจะใส่ตัวสปาเกตตี้นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัว มันนรกนะครับ บอกว่าเผ็ดน้อยใช่ไหมครับ
เป็นน้อยครับเป็นน้อยครับ <laughs> นี่อะไรครับ
อันนี้ตัวหอมนะครับ
อะไรนะ
หอมครับเราจะผัดรวมไปด้วย มันจะดูไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะเพราะว่าใส่น้อย
อ๋อครับดีครับไม่เป็นไรครับ
<laughs>
<laughs> นี่ ต้องม้วนด้วยนะฮะหน้าที่ของเชฟที่ต้องทำอาหารให้ได้ให้น่ากินด้วยอร่อยด้วยอืมว้าว เอาละครับ เป็นเรื่องของการถอดหน้ากากนะฮะไม่ใช่แบทแมนนะครับ
ครับ
เอาละครับนี่อาจจะต้องกินพร้อมข้าวแต่ว่าขอชิมเฉพาะเนื้อนะครับ
ครับ ได้ครับ
ข้าวหน่อยก็ได้ เนื้อนุ่มมาก
ครับ
ออกเผ็ดนิดๆนะฮะ
ครับ
หอม เครื่องเทศนิดหน่อย
ครับ
หอมเครื่องเทศ ถ้ากินพร้อมไอ้นี่หรือว่าแล้ว
อันนี้คือผักดองครับ
ก็เอากินพร้อมผักดองอาจจะ
ครับ
แต่ว่าตัวหลักคือตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
อร่อย
ครับ
อร่อย หอมหอมมาก signature dish คือตัวนี้ใช่ไหมหรือว่าต้องกินกับแจ่วด้วยหรือเปล่า
ครับ เนื้อย่างครับ ใช่ครับจิ้มแจ่วนิดนึงครับ
จิ้มแจ่วนิดหนึ่ง ทั้งหมดนี้ทำเสร็จภายใน 18 นาที นะครับ โอ้โหกินใหญ่ปะ
กินเลยครับ
คนละอารมณ์กันเลยนะฮะนี่คืออารมณ์เหมือนเนื้อย่าง
ครับ
นะครับแต่ว่าเนื้อนุ่มแล้วก็หอมในตัวของมันเหมือนว่าหมักมาอย่างดีซึ่งเป็นก็เรียกอะไรเป็น signature ของเขา
ครับ
และเป็นสูตรลับของเขาอยู่แล้ว
ครับ
อร่อยมากนี่ก็อร่อย แปลกนะฮะ ดูคล้ายๆกันแต่ว่าคนละอารมณ์กันโดยสิ้นเชิง
ครับ
สปาเกตตี้ครับ จริงๆด้วยว่ามันไม่เหมือนเลยเส้นนุ่มกำลังดี
ครับ
เนื้อก็นุ่มกำลังเคี้ยวดีมาก
ครับ
3 dish คนละอารมณ์เลยฮะอร่อยมาก
ครับ
เด็กอายุ11 ขวบท่านผู้ชม สามารถทำได้แบบนี้ นี่ผมกินได้ทั้งจานเลยนะฮะหมดเกลี้ยงแน่นอน อร่อยมากโดยเฉพาะจานนี้
ครับ
สุดยอด